สวัสดีครับ วันนี้อาสาพาเพลินนะครับ วันนี้ปั๊มน้ำที่บ้านเสียนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะดูว่ามันมีปัญหาอะไร ก็ผลปรากฏว่า ก็แกะฝาตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้สายหลุด แล้วก็ผมแกะตัวอีกฝาครอบหนึ่ง ก็ดูจากสภาพภายในก็ขึ้นสนิม แล้วก็เหมือนจะมีสายไฟเข้า ตรงบริเวณ จากขึ้นมาแล้วก็เข้าตรงนี้ เหมือนมันจะหลุด เพราะว่าเกิดจากสนิมกัดนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ขันตัวนี้ออกหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้สายมันต่อกันนะครับ แล้วก็ไล่ดูว่าตัวไหนขาดอีกไหมนะ แล้วก็เช็คอีกตัวหนึ่งก็คือ capacitor หรือว่า C นะครับ ก็สมมุติถ้า เจ้าแผงวงจรเราหรือว่าตัวไหนไม่เสียครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้ ไปที่ร้านค้าได้เลย ถ่ายรูปไปแล้วก็ ตัวนี้ของผมจะเป็น สิบไมโครฟาราดนะครับ ตัวหนึ่งก็น่าจะไม่เกินร้อยหรือว่าร้อยกว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ อันนี้เราสามารถตัดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ กรณีที่ว่าตัวนี้มันบวมหรือว่าเสียนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะต้อง ต่อสายตรงนี้ก่อนให้มันต่อกันนะครับ ที่ขึ้นมาจากสายสายไฟเข้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ลองต่อดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ บัดกรีตรงสายที่มันขาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา ถูๆให้มันขี้เกลือหรือว่าสะเก็ดสกปรกออกก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยให้มันแน่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปปัดเกียร์ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปดูตรงวงจรด้านล่างนะครับ อันนี้เราทำการ ปัดเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู ก็ยังไม่มีการทำงาน แต่เดี๋ยวลองเคาะดูนะ โอเค หลังจากที่ผมปัดกีเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดด้านล่างนะครับ ก็ ลองเคาะเจ้านี้ดู ก็ปั๊มน้ำทำแสดงว่าตัวนี้อาจจะมีปัญหานะ พอเราเคาะแล้วมันก็ทำงานนะครับ ก็ ลองไปที่ร้านก็ถ่ายรูปตัวนี้ไปให้เขาดูนะครับ เราสามารถถอดได้นะครับ ก็ถอดได้น็อตสี่ตัวถอดออกมาเลย ก็ต้อง ตอนจะเปลี่ยนนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนก็ต้องต้องปิด วาล์วน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้พอเราตัวนี้ถ้าพอเราจะถอดมันจะน้ำมันจะออกมานะครับ เห็นไหมครับ เคาะตัวนี้แล้วก็ปั๊มจะทำงานแสดงว่าตัวนี้อาจจะมีปัญหา พอเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วถ้าตัวนี้เปลี่ยนแล้วยังไม่มีก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ต้องเช็คตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ